คดีการเสียชีวิตปริศนาของ นัทปง ผู้ประกาศข่าวที่เป็นที่รู้จักในวงการสื่อและผู้ชมจำนวนมาก ยังคงเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจไม่ลดลง แม้เวลาจะผ่านไปเพียงไม่นานแต่กระแสความสงสัยกลับยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะประเด็นที่สั่นสะเทือนที่สุด เมื่อมีข้อมูลหลุดออกมาว่าก่อนเสียชีวิตไม่นานนัทปงมีปากเสียงอย่างรุนแรงกับเพื่อนสนิทภายในห้องนอน และมีบางอย่างในที่เกิดเหตุที่ถูกตั้งคำถามว่าอาจมีการจัดฉากศพเพื่อทำให้เหตุการณ์ดูเหมือนเป็นการเสียชีวิตตามธรรมชาติ ทั้งที่ความจริงอาจไม่ใช่แบบนั้น ประโยค จัดฉากศพ กลายเป็นคำที่สังคมพูดถึงมากที่สุดในเช้าวันที่รายการข่าวช่อง 8 รายงานข้อมูลที่สะเทือนใจซึ่งมาจากคำบอกเล่าของเพื่อนบ้าน เจ้าหน้าที่กู้ภัยและบุคคลที่เกี่ยวข้องหลายคนแม้ยังไม่มีข้อมูลใดที่ได้รับการยืนยันจากหน่วยงานหลัก แต่สิ่งที่ถูกเปิดเผยกลับจุดไฟแห่งความสงสัยขึ้นอย่างรุนแรง หลายคำถามผุดขึ้นเกือบพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนอนของนัทปงจริงๆ ทำไมเพื่อนสนิทถึงเป็นคนอยู่กับเขาเป็นคนสุดท้าย และเหตุใดรายละเอียดหลายอย่างในที่เกิดเหตุจึงขัดแย้งกับคำให้การที่ออกสื่อ ผู้ใกล้ชิดบางรายเล่าว่านัทปงและเพื่อนสนิทคนดังกล่าวเคยมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่หลังๆมีข่าวลือเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับงาน เงินและปัญหาส่วนตัวที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แม้ทั้งคู่มักจะปรากฏตัวร่วมกันในงานสังคม แต่หลายคนกลับสังเกตได้ว่าบรรยากาศระหว่างคนทั้งสองเริ่มมีความตึงเครียดมากกว่าปกติ โดยเฉพาะในช่วงก่อนเกิดเหตุเพียงไม่กี่วัน มีคนเห็นทั้งคู่มีท่าทีถกเถียงกันระหว่างนั่งรถออกจากสถานีโทรทัศน์ บางคนเล่าว่าได้ยินเสียงโต้เถียงดังลั่นในลานจอดรถ แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครรู้ว่าความขัดแย้งนั้นเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สุดท้ายในห้องนอนหรือไม่ คืนเกิดเหตุเพื่อนสนิทเป็นคนที่อยู่กับนัทปงเพียงสองคนในบ้าน ตามคำให้การเขาบอกว่าเป็นเพียงการพูดคุยทั่วไปและนัทปงมีอาการเหนื่อยล้าอย่างหนัก หลังจากนั้นไม่นานก็พบว่าเจ้าตัวหมดสติ แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่พบในที่เกิดเหตุกลับมีรายละเอียดที่ไม่สอดคล้องกับคำอธิบายดังกล่าว เช่นตำแหน่งศพที่ดูเหมือนถูกขยับภายหลัง การจัดวางข้าวของที่ผิดปกติบริเวณเตียง และร่องรอยการเคลื่อนย้ายบางอย่างที่สังเกตได้จากสภาพหมอน ผ้าปูที่นอนและวัตถุหลายชิ้นภายในห้อง เจ้าหน้าที่บางคนที่เข้าตรวจสอบพื้นที่แรกเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า สภาพห้องไม่เหมือนเหตุด่วนเหตุร้ายทั่วไป แต่กลับเป็นสถานที่ที่ดูเหมือนมีคนรีบจัดให้เรียบร้อยก่อนเปิดให้คนอื่นเข้ามา จากคำบอกเล่าของทีมกู้ภัยที่เข้าไปเป็นกลุ่มแรก บอกว่ากลิ่นภายในห้องไม่สอดคล้องกับระยะเวลาที่เพื่อนสนิทอ้างว่าเพิ่งเกิดเหตุ บางคนบอกว่าเหมือนมีการเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศ ทั้งที่ควรเป็นช่วงเวลาที่เจ้าของบ้านกำลังตกใจ และปกติผู้ที่พบเหตุไม่ควรแตะต้องอะไรในที่เกิดเหตุเลยเพื่อรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ซับซ้อนมากขึ้นคือ เพื่อนสนิทได้ทำความสะอาดบางส่วนของพื้นห้องก่อนเจ้าหน้าที่มาถึง โดยให้เหตุผลว่าต้องการช่วย หรือไม่คิดว่าเป็นคดีร้ายแรง แต่ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ นั่นถือเป็นหนึ่งในสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่ามีบางสิ่งที่อาจถูกพยายามปกปิดอยู่ เนื่องจากวัสดุที่ถูกเช็ดออกไปอาจเป็นคราบหรือร่องรอยสำคัญที่นำไปสู่สาเหตุการเสียชีวิตจริงได้ นอกจากร่องรอยแล้วหนึ่งในประเด็นที่เป็นไฮไลท์คือ ข้อเท็จจริงที่ว่าหน้าต่างบางบานถูกเปิดทั้งที่เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืน และอากาศภายนอกค่อนข้างเย็นเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่พักอยู่ฝั่งตรงข้ามยืนยันว่าเห็นเงาคนเคลื่อนที่ในห้องก่อนเวลาที่เพื่อนสนิทกล่าวว่าพบนัทปงหมดสติ ซึ่งสร้างความสับสนให้กับลำดับเหตุการณ์อย่างมาก มีคำถามว่าใครอยู่ในห้องกันแน่ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด และหากมีคนอื่นเกี่ยวข้องทำไมเพื่อนสนิทจึงให้การว่าอยู่กันเพียงสองคน หลังจากมีการเปิดเผยว่าทั้งคู่มีปากเสียงกันเสียงดังจนได้ยินไปถึงห้องข้างเคียง เรื่องก็ยิ่งลุกลามเพื่อนบ้านหลายคนบอกตรงกันว่ามีเสียงของวัตถุบางอย่างกระแทกพื้น และเสียงประตูถูกปิดอย่างแรงซึ่งบ่งบอกว่าการโต้เถียงนั้นรุนแรงกว่าที่มีการอ้างไว้ในตอนแรก บางรายบอกว่าได้ยินคำพูดชัดเจนว่า อย่ามายุ่งกับฉันอีก และพอแล้วเราคุยกันไม่รู้เรื่อง ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงในเวลาต่อมา ส่วนหนึ่งที่ทำให้คดีนี้เป็นที่สนใจคือบทบาทของนัทปงในฐานะผู้ประกาศข่าวที่มักทำข่าวเชิงสืบสวน และมีศัตรูทางความคิดอยู่ไม่น้อย หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเขาอาจกำลังทำข่าวที่เกี่ยวข้องกับบุคคลหรือองค์กรที่มีอิทธิพล และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา แม้จะเป็นเพียงข้อสันนิษฐานแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะตัดทิ้งได้ง่าย หากพิจารณาจากความแปลกประหลาดของเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในคืนดังกล่าว ทีมข่าวช่อง 8 ในรายการ เช้านี้ขยี้ข่าว ได้นำเสนอข้อมูลจากแหล่งข่าววงในที่ระบุว่า ผลตรวจบางอย่างในร่างกายนัทปงยังมีข้อสงสัย แต่ข้อมูลนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ และต้องรอรายงานจากแพทย์นิติเวชเพิ่มเติม ซึ่งอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ไขความจริงทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ มีการทะเลาะรุนแรงถึงขั้นทำให้เกิดเหตุไม่คาดคิด หรือมีเหตุอื่นแอบแฝงที่เกี่ยวข้องกับการทำงานหรือชีวิตส่วนตัวของผู้เสียชีวิต เรื่องการจัดฉากถือเป็นประเด็นที่สังคมจับตาอย่างยิ่ง เพราะหมายความว่าอาจมีเจตนาบางอย่างเพื่อเปลี่ยนภาพเหตุการณ์ให้ดูเป็นอีกแบบหนึ่ง เช่นทำให้เป็นเหมือนการเสียชีวิตจากอาการสุขภาพ หรืออุบัติเหตุเล็กน้อยทั้งที่ต้นเหตุอาจเป็นการทะเลาะวิวาท หรือมีแรงกระแทกที่เกิดจากบุคคลอื่น ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามแม้ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดแต่การที่เจ้าหน้าที่นิติเวชระบุว่ามีบางจุดในร่างกายที่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติม ก็ยิ่งทำให้เรื่องนี้เข้มข้นขึ้นไปอีก ความสัมพันธ์ระหว่างนัทปงกับเพื่อนสนิทที่อยู่ในห้องด้วยกันเป็นประเด็นที่ผู้สื่อข่าวหลายคนพยายามตามมาหาเบื้องลึก บางคนเล่าว่าทั้งคู่เคยมีความสัมพันธ์ทางธุรกิจบางอย่าง แต่มีปัญหาการเงินค้างคาขณะที่อีกฝ่ายอ้างว่าเป็นเพียงความเข้าใจผิดและแก้ไขกันได้แล้ว อย่างไรก็ตามหลายคนรู้ว่าความเกี่ยวข้องระหว่างทั้งสองมีความละเอียดอ่อน และอาจเป็นต้นเหตุของแรงกดดันที่นำไปสู่การโต้เถียงอย่างรุนแรงก่อนที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ครอบครัวของนัทปงเองก็เริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะระยะเวลาที่เพื่อนสนิทแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ดูยืดเยื้อเกินกว่าปกติในกรณีฉุกเฉิน มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีการชะลอเวลาเพื่อจัดการบางอย่างก่อน ซึ่งหากเป็นจริงนั่นอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้คดีนี้ถูกมองว่าไม่ใช่แค่การเสียชีวิตธรรมดา หนึ่งในสมาชิกครอบครัวเล่าว่านัทปงโทรมาหาเขาในคืนก่อนเกิดเหตุ และมีน้ำเสียงที่ไม่เหมือนเดิม เหมือนกำลังเครียดหรือมีเรื่องกังวลใจอย่างหนัก แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไรมากก็ขอตัดสายไปโดยบอกว่า เดี๋ยวค่อยคุยพรุ่งนี้ยาว รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ยิ่งทำให้ปริศนานี้มีความซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆยากที่จะสรุปว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างความจริงของเหตุการณ์ในคืนนั้นยังคงเป็นเงามืดที่ต้องรอผลการตรวจสอบและหลักฐานเพิ่มเติมจากหลายแหล่ง ทั้งจากภาพกล้องวงจรปิดรายงานการชันสูตรและคำให้การใหม่ๆที่อาจปรากฏขึ้นในอนาคต สังคมยังคงเฝ้ารอคำตอบว่า จัดฉากศพเป็นเพียงข่าวลือที่ถูกขยายออกไป หรือเป็นสัญญาณที่ชี้ไปสู่ความจริงที่มืดมนกว่าที่คิด และเหตุใดเพื่อนสนิทจึงเป็นคนที่อยู่ในจุดสำคัญที่สุดของเหตุการณ์ แต่กลับมีคำให้การที่ไม่สอดคล้องในหอลายจุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลารายละเอียดภายในห้องหรือสภาพศพที่พบในเบื้องต้นทุกอย่างยังต้องรอความชัดเจนจากเจ้าหน้าที่ แต่ความสงสัยในสังคมยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คดีนี้ยังไม่สิ้นสุดการสืบสวนยังดำเนินต่อไปและทุกฝ่ายต่างต้องการคำตอบว่าการเสียชีวิตของผู้ประกาศข่าวที่ผู้คนรู้จักและเคารพนั้นเป็นเรื่องที่เกิดจากอุบัติเหตุ เหตุสุขภาพความขัดแย้งส่วนตัวหรือมีบางสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นแฝงอยู่เบื้องหลัง ทุกความเคลื่อนไหวจึงเป็นที่จับตามองอย่างใกล้ชิด และความจริงทั้งหมดอาจกำลังถูกทยอยเปิดเผยทีละนิด พร้อมกับรอวันที่ทุกอย่างกระจ่างชัดในที่สุด